สวัสดีค่ะ มาเรามาผ่าลูกนี้กัน ดูผิวเขาขรุขระนะคะ ดูผิวเขาผิวเขาไม่เนียนเลย เหมือนคางคก แต่ไม่รู้ว่าน้องจะอร่อยไหม ถ้าอร่อยเมล็ดจะเอาทำพันธุ์ต่อ เอาไว้ผสมกับฟักทองไข่มันลืมผัวเนาะ มันจะสวยขึ้นนะ ถ้าเอาไปผสมกับฟักทองไข่มันลืมผัว ป้านันชิมก่อนเนอะ ถ้าไม่อร่อยป้านันก็จะไม่เอาเมล็ดนะ เอาเมล็ดคั่วกิน ถ้ามันอร่อยค่อยเอาเมล็ด เมื่อกี้ผ่าเงือกสองใจไปแล้ว ผ่าไม่ใช่ตัดก้นเงือกสองใจไปแล้วสองลูก อันนี้เงือกสองใจนะคะ ตัดก้นมันไปแล้วสองลูก เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อย เราค่อยมาทำกิน เพราะว่ายังไม่มีเวลาทำ ก้นมันน่ะตัด เอาเมล็ดมันไปตากแดดแล้วนะคะ ไปล้างตากแดดละ อันนี้ยังไม่ได้กิน ต้ม อ่า นึ่งก้นมันไว้ละ อร่อย ก้นมันนึ่งแล้ว อันนี้เงือกสองใจนะคะ ของสวนหิมบ้านนะเจ้า อันนี้เงือกสองใจของสวนหิมบ้าน ล้ำจิ้มพอละ เรามาผ่าอันนี้ดู อันนี้ฟักทองจังหวัดน่าน อันนี้ของน่านนะเจ้า อันนี้ของจังหวัดน่าน ลองดูซิจะผ่าได้ไหม โอ้ ดูเหมือนจะเนี่ย โอ้โห นึกว่ามันง่าย นึกว่ามัน นึกว่ามันจะง่าย มันไม่ง่ายเลย เอาไงดีล่ะเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย มีดเล็กๆเราเนี่ย อู้ ทุกคน มันไม่ได้ มันไม่เข้า เอาไงดี เอายังไงดีเนี่ย ต้องเอามีดใหญ่ๆไหม มีดนี้ไม่ได้มั้งเนี่ย จะได้ไหม <laughs> มันไม่ได้อ่ะ โอ้ โอ้ ถ้าจะล้ำอยู่ก้า ดู ดูความแน่นแล้ว ถ้าจะล้ำอยู่ทุกคน ไม่รู้ว่า มันจะ อะโล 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 มันแน่นมาก อืม โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ เนื้อ ป้านันว่ามันเหมือนมันจะกวงอีกา คิดว่า โอ้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวป้านันขอไปเปลี่ยนมีดก่อนเนอะ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ นี่จะได้ไหม พูดถึงอันนี้น่าจะได้นะคะ อันนี้นะคะ ลองอันนี้ดูเนาะ อันนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆ ไม่ไหว ลองอันนี้ดู สับ สับเอานะ มือ โอ้ย โอ้ เจ็บมืออะ เอาไงล่ะเนี่ย เถอะไม่ได้ละ โอ้ อารมณ์เหนื่อยเลยทุกคนเลย แรงก็ไม่มีละ หมดแรงละ มันดูเหมือนมันจะกวงนะ แต่ว่ามัน แน่นอะ เปลือกมัน เปลือกมันแข็งหรือเปล่า วู้หนึ่งสอง อะโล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  แน่นมาก ทุกคนดูเนื้อ ดูเนื้อก่อน แดดแสงแดดเข้า แสงแดดเข้า เอามาใกล้ๆเลย ดูเนื้อก่อน โอ้ ดูเนื้อ แน่นมากทุกคน <laughs> เหนื่อย เหนื่อย แน่นมากนะคะ ดู แต่ไม่ค่อยหนานะ แต่ไม่ค่อยหนา แต่น้องมานานมากแล้วนะคะ ทุกคน น้องมานานมากแล้วดูเนื้อ ดูเนื้อชัดๆ โอ้เนื้อคือสวยมาก เนื้อคือสวยมากนะคะ เดี๋ยวป้านันลองนึ่งดูเนาะ นึ่งกินดูเนาะ อืม หอมอยู่ หอมอยู่ เดี๋ยว น่าจะได้เอาไป ถ้าไปผสมกับ ไอไข่มันลืมผัว มันจะสวย แล้วก็เนื้อจะออกมาเป็นอีกแบบนึง นะคะ ทุกคนคอยดูเนอะ เดี๋ยวป้านันจะลองทำดูนะคะ เดี๋ยวลองปลูกก่อน ลองปลูกก่อน นี่ เมล็ดไข่ยังไม่ได้แช่เลย เออ นี่ ดูผิว ดู สวย สวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนึ่งแล้วจะเอามาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ตัดคลิปแค่นี้นะคะ ทุกคน ตัดคลิปแค่นี้นะ ต้องเอามีดใหญ่ๆแบบนี้มาผ่า มีดคมๆแบบนี้มาผ่า นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ